สวัสดีค่ะ โบตันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่นะคะ ตั้งท้องในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ แล้วค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ โบตันจะนำเคล็ดลับดีๆในการดูแลรูปร่างขณะตั้งครรภ์นะคะ มาฝากกับแม่ท้องในกลุ่มนี้นะคะ เป็นการนำท่าโยคะสำหรับแม่ท้องโดยเฉพาะมาสอนนะคะ ให้กับแม่ท้องทุกคนเลย เมื่อรอบที่แล้วเนี่ยโบตันนำเสนอไปทั้งหมด สี่ ท่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านักรบนะคะ ท่าดอกบัวเอียงข้าง ท่ายืดหลังก้มหน้านะคะ แล้วก็ยังมีท่าบิดตัวนะคะ ซึ่งแต่ละท่าเนี่ยเป็นท่าที่แม่ท้องทุกคนที่ไม่เคยออกกำลังกายที่ไม่เคยมี พื้นฐานในการออกกำลังกายหรือการเล่นโยคะก็สามารถทำได้ค่ะ อีกสามท่าวันนี้ก็เช่นกันนะคะ จะเป็นท่าที่โบตัน ได้ไปเรียนรู้มาจากคุณครูนะคะ ที่สอนโยคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะนะคะ มันนำเสนอทั้งหมด สามท่าด้วยกันนะคะ คือท่าเนี่ยจะเป็นท่าที่ทำเรียนแบบท่าแมวนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีท่าอะไรบ้าง และอย่าลืมทำตามกันนะคะ
สำหรับท่าแรกนะคะ ให้เริ่มวางศอก ระยะห่างระดับหัวไหล่ และค่อยๆยืดแขนจนไปสุดมือ ให้พยายามวางหัวเข่าตรงกับข้อต่อสะโพก โดยที่ให้เข่าห่างกันระดับสะโพกหรือกว้างกว่านิดหน่อยนะคะ กรณีที่แม่ท้องมีท้องที่ใหญ่มากๆ จะก้มหน้าหรือว่าจะหันศีรษะไปข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้หายใจได้สะดวกขึ้นนะคะ ค้างท่าไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พยายามยืดตัวกลับมาท่าเดิม ใช้ฝ่ามือดันลำตัวกลับสู่ท่าปกติ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าแมวยืดตัว ให้วางหัวเข่าชิดกันนะคะ และค่อยๆยืดขาเตะไปด้านหลังทีละข้าง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า และทำสลับอีกข้างหนึ่ง เหมือนเหมือนกัน โดยที่พยายามยืดหน้าอก แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก กลับสู่ท่าเริ่ม หายใจเข้าทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ทำสองข้างนับเป็นหนึ่งเซต ทำครั้งละ ห้าเซต ต่อหนึ่งวันค่ะ ท่าแมวโกรธนะคะ ให้วางหัวเข่าชิดกันนะคะ หายใจเข้าแอ่นอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกก้มหน้าปูดสะบัก กระดกกระดูกหัวเหน่าเข้าหาลำตัว และทำซ้ำ แบบนี้ทั้งหมด สิบ ครั้ง คุณแม่ที่มีท้องใหญ่มากๆ สามารถวางหัวเข่าให้ห่างกันได้เล็กน้อยนะคะ